โอเคโอเค
สามตัวสามตัว
แล้วแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไง
นี่ไง
เอาไปไป
อุ้ย
บนบนบนสองตัว
โอ้โหเย้ย
สองตัวสองตัวท้ายสองตัวท้าย หลังจากอัปเดตซีซั่นสามมาเนี่ยผมแทบไม่ได้ลงคลิป เอ็ม เจ็ด เลยนะครับทั้งที่ซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมเล่นปืนนี้เป็นประจำนะสาเหตุมันมาจากที่ว่า เอ เค เนี่ยมันมาแทนที่นะครับเรื่องความแรงนะแต่จริงๆ เอ็ม เจ็ด ในซีซั่นนี้ก็ยังถือว่าเป็นปืนที่ดีอยู่นะครับซึ่งของแต่งวันนี้เนี่ยเป็นของยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่ามินดาเก้าเก้าเก้านะอันนี้ผมลองเอาของเขามาเล่นดูนะครับของแต่งเซตนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอามาเล่นในแผนนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่ายิงได้ดีนะครับก็เลยเอามาเล่นดูนะใครอยากลอง loadout นี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้ก็เอา เอ็ม เจ็ด กระบอกนี้ไปฟาร์ม Space City อีกเช่นเคยนะครับน่าจะเป็น map ที่สนุกที่สุดละตอนนี้นะครับผมรอ hard mode ไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่มันจะมานะครับผมไปครับทุกคนเราไปดูกับ Space City Normal กันต่อครับผมช่วงนี้เนี่ย Space City Normal ตึงโคตรๆนะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้งสองแบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม
ดักก่อนใช่ไหม
Believe in yourself
เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะ
as much as I believe in you.
โอเคผม จะเดินไปดัก
ผมว่า ครอบหลังสองแล้วผมเดินไปเช็คข้างหน้าก็ได้ แล้วผมกลับมาทัน มีมีหนึ่ง
มีมีมี
ปริ้นหนึ่ง สะพานไม่สับ โอ้ดีพอฟฟี่ไม่เจอกันนานน้องชายปรินติ้งเกิดไอตรง
ที่เราได้ เออเออได้ยินละ
Assembly Room อะ Assembly อะ Assembly ที่อะไรวะ ระวังเซนทันล้อหัวมานะ
กำลังหันไปดูอยู่
ผมเช็คเซนทันตรง สลิงได้อะ เฮ้ยฝั่งนู้นยิงกันไปปะไอเวทเกตอะ เวทเกตครอบได้นะไปเอาเวทเกตก่อนไปเอาเวทเกตก่อนไปไปไป
เอาไง ได้ได้ได้
ถ้าเวทเกตเกิดสองตรงนี้เกิดหนึ่งก็เซนทันก็ไม่น่าเกิดแล้วปะ เฮียทุกที่มีมีเสียงยิงกันเออตรงนั้นก็ตรงนั้นก็สู้กัน
งั้นสู้กันละสองตัว อาจจะเกิดสะพานป่ะเกิดเกิดสะพานบ้านเนี้ย
อ่าเกิดสะพานกับ ไอ Assembly Room โอเค นับไปนับไปนับไป เฮียกระสุนลอยมาแต่ตกใจหมด เฮ้ยหน้าห้องนี้ตัวหนึ่งอ่ะมี ใครพร้อมผมไหม
Heading to that area.
เฮ้ยมันจะเข้าแล้ววะวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
มามาแป๊บนึง เฮ้ย
เออมันมันมันสองตัวนะเหมียว
ย่องมาแล้ว
ย่องไปย่องไปย่องไป เหมียวเนี่ยนะเข้าละไปมั่วเลยมั่วเลย
หมวกอันนี้เลยอะหมวก
โดนเนตโดนเนตลูกนึงโดนเนตลูกนึง
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง ปั๊มยาแป๊บนึงนะพี่สามวิสามวิ
มีขวาล่างตัวนึงคุณภูมิระวังซ้ายนะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวยัดยัดขวาก่อน
ซ้ายขวา
ยัดขวาก่อน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่าง
โอเคโอเค เฮ้ยเฮียวาร์ปนิดนึงไปพร้อมละ อีกตีนึงยังไม่หมดนะ
เช็คขวา เหลือเหลือข้างในเหลือข้างในชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ข้างในข้างใน
เจ็บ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  เฮ้ยกูไอ้เหี้ยกูโดนเต็มตลอดเลยนะเว้ยกูเข้าคนหลังอ่ะ
อ้วนไงตัวเนี้ย
ศพฟรีแล้วกัน
มีศพฟรีเยอะมีศพฟรีเยอะ
ติดจังหวะตอนนี้ก่อนเก็บตัวรู้กัน
ทองปะ
มียาเหลือเพียบ
Yellow Bear หกแสน เอ เค ใครยิงอ่ะตัวเนี้ย
ผมมั้ง
เนี่ยเราดูศพฟรีก่อนด้วยนะ
อันนี้เป็นไปอ่ะ
โอ้โห
อันนี้นี่นี่นี่โซฟีโซฟีสกา สกากันนี้ เดี๋ยว
เรารีบซ่อมแล้วไปในฝั่งนู้นนะ
เล็กฟรีนะเอามาเอาตรงผมได้เล็กทองฟรี
สวยแล้ว
ยาแปดร้อยอ่ะอ่ะเอาให้หนำเลย หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมแล้วก็ห้าหกครบแล้ว
คนนี้เคยยิงไว้นะ ดูดิ
ผมมีอีกตัวหนึ่งตายข้างบนนะตัวไหนวะตายไปไหน
ตัวนี้โอ้โหเต็มฟ้าเลยอ่ะ
ในห้อง
เออมันหมวกแก๊ปอะ
เก็บผมตาม
ผมรีบไปครอบ วงนู้นละยิงกันตรงสะพานสับเปล่าวะ
เป็นไปได้
รีบไปดูไป สองตีนั่นแหละ ไล่ยิงกันเดี๋ยว เฮ้ยมีเหมือนมีคนวิ่งผ่านท่อเลยไปแบบยังไม่ชัวร์นะ แบบหางตา
ตาเยี่ยว
ตาเยี่ยวเฮ้ยใช่ใช่ใช่ตัวดำตัวดำวิ่งไปละตัวดำวิ่งไปตัวหนึ่งละที่ใหม่น่ะ
ตาเยี่ยวมา ตาเยี่ยวของจริง
จริง
สามตัวครบเลยครบเลยท่อสามตัว
พี่ยิงทันปะ ผมยังอยู่บนสะพานอยู่
ไม่ทันหรอกข้ามหมดละ
นี่ไงนี่ไงมันจะขึ้นขึ้นสะพานขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยได้ได้นะพี่ได้นะ
มี snipe มี snipe ตรงตรง mark สี mark เขียว snipe
เข้าเข้าขวาไปได้ปะเข้าขวาไปได้ปะเข้าตึกขวาไปได้ปะ
เฮ้ย โอ้ย วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ให้ผมคุมข้างบนใช่ไหม
เออมีซ้ายใกล้ผมตัวหนึ่ง
อ้อมอยู่อ้อมอยู่
smoke แล้ว น่าจะถอย
มันมันข้างบนหรือว่ามันข้างล่างอ่ะ
มันมีไม่ได้ขึ้นตัวหนึ่งนะข้างบนขวาสองตัวแล้วเหมียวขวาสองตัวละ
โอเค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 
สามตัวสามตัว
แล้วแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ครอบหลังอยู่ครอบหลังอยู่
ซ้ายซ้าย ซ้ายแล้วมีอีกไหม
ไม่มีแล้วครับขึ้นไปหมดแล้วผมนับแล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแตก
เย็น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  ภูมิร้อน
มุมผม
ได้ได้
รอ
แย่มากว่ะพี่
ได้
เหมียวรีก่อนเออ แล้วเราดันไปช่วยเหมียวเราดันไปช่วยเหมียว
เอาแล้วบอก
พอแล้วบอกวิ่งซ้ายมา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 มันจะยัดเหมียวมันจะยัดเหมียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมามาหน่อยมาหน่อย
มันจะยัดเหมียว
เฮ้ยบอดยิงกู
เดินอยู่เหมียวเดินอยู่ เฮ้ยเหี้ยตัวดำมากยิงเลย
ไม่เห็นน่ะ
ตายปะ
อ่ะเหมียวเคลียร์แล้วอ่ะสมกชุบเลย
หมดแล้ว
มันลงไปแล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เออเนี่ยผมได้ยิงขวาตัวหนึ่ง
โอเค ล้ม ลงรูไปแล้ว
แล้วแล้วก็ลงรูไปตัวหนึ่ง
แกแกรู้เรื่อง
เหี้ยเกือบ ไอ้เหี้ยผมเล็งไปตัวมันดำเกินกับข้างหลังมากไอ้สัตว์
เออมันดำผมมองไม่เห็นขนาดผมไปดูยังมองไม่เห็นเลย
คุณภูมิระวังมันอ้อมขวามา
เสียงหลุด เสียงหลุดเสียงหลุดวิ่งมาแล้ว
ด่าให้ผมหน่อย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 
ปั๊มนะผมปั๊มอยู่ขอแป๊บนึง
ผมต้องผมต้องซ่อมตัวคุณภูมิ
ผมล็อกอยู่ มาแล้วนะ โอ้บอทไอ้เหี้ยอู้
บอดบอดบอด โอ้โห
หวยเดินซะ
ซัด ซัดเต็มแม็กอะ
เย็ดแม่ เรามันขึ้นห้องในนะห้องในอ่ะ
เออตาด้วย
ชั้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
อ่าสกานะสุรุอีกแล้ว
ตัวนี้สไนยิงบอท
ผมผมดูข้างหน้าได้อย่างเดียวนะเหมียวระวังเด้อผมดูครอบให้ตะบิมอยู่ โอเค
ไอเสียงยิงที่เราได้ยินไกลๆก่อนวิ่งมาเนี่ยคืออะไรวะ
เออใช่ใช่
มันมีคนก่อเหลือปะ
เฮ้ยเสียงเอเคขวาใกล้อ่ะคุณภูมิ มันปะวะแป๊บนึงนะ
มันไม่มีที่ซ่อมใช่ไหม
โอ้ยมามามาอย่างนี้แล้ว skill มาผมเพิ่งได้ยินเสียง
ใช่ ผมว่าแล้วเอเคขวาเมื่อกี้ที่ผมบอก
Reloading. Cover me.
มาเดินไปแท็บนะ เดี๋ยวเราไว้
หามุมแป๊บแป๊บนึงพี่
อยู่ซ้ายอยู่
จับเลยใช่ไหม
ล็อกนะอุ้มอยู่
ล็อกเลยล็อกเลย
ต้องชุบเลยวะชุบเลย
ถ้ามันโดนแถบบอกนะผมลุกขึ้นไปยิงได้เลยผมเก็บซ้ายอยู่
เล็งค้างไปเลยมันอยู่นั่นแหละมันไม่ได้เสียเปิดเสียงไปไหน นะมันย่องมามันไม่มาซ้ายเร็วถ้ามันย่องอ่ะอยู่นั่นแหละ
มันน่าชุบเพื่อนข้างบนปะ
กลัวเพื่อนมันเนี่ยอีกคนนึงอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมฟังเสียงคือถ้ามันจะวิ่งมามันต้องเสียงหลุดไว้ถ้าจะวิ่งมาซ้ายอ่ะ
เอ๊ะ
ผมดูให้
รีเลยเลย
มามามา
เนี่ยผมนานนี่
ตัวแรกอ่ะเป็นกล่องละตัวแรกอ่ะ
เฮ้ยตายมาแล้ว
เออวิ่งไวจัด
ตายปะเนี่ย
อยู่หลังนี้ก่อนนี้
ตายวะ
เจ็บมาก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  ตายไอ้เหี้ยเจ็บแม่มาไวยังวะ
ไอ้เหี้ยอติมันรีไวมากเลยนะ
แม่กอดคุณหมดเลย
อ๋อมันยิงคุณภูมิน็อกแล้วมันรีเลยเว้ยใช่ปะแค่ยิงน็อกก็รีใช่ปะ
ใช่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 ยิงน้องก็รีแล้ว
เออเพราะถ้ามันมาข้างบนอ่ะผมได้ยิงเว้ยมันอ้อมรูข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ผมเอาหมวกมาเล่นนะ
มันไวมากมันเราไม่ได้ยินเสียงซ้ายเลยนะเมื่อกี้
เหมียวด้วยตัวหนักอ่ะเดินไม่ออกอ่ะ
นี่แหละผม
เอาปืนไปเด็ดอ่ะ
เก็บไม่ได้แล้วกระเป๋าผมแค่กระเป๋าม่วง
ทิ้งแม่งเลยเฮีย
ขอลิปทองอันนี้แล้วกันนะใส่เลย
เสียงคนเดิน
เนี่ยเล็งไปเนี่ยแม่งดำปึ๊ดเลยสัส
แล้วคนเดินข้างใน
เออมีเสียงคนเดินเดินข้างในเนี้ย
คนสับแฟร์ซีอ่ะไม่ใช่ตี้นี้สับแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงคนเดินข้างในเมื่อกี้ไม่รู้บอทหรือคน
มามาเช็คจากข้างบนมา เฮ้ยเสียงซ้ายโดด ตึงนี้ตึงนี้ตึงนี้
เออใช่ชัดเจน
ตัวเดียวบ้านเนี่ย
อืมน็อกอยู่มีเพื่อน
โดดวะ
โดด
เดี๋ยวรอสแกนสแกนผม
เพื่อนมันอยู่ตึกหลังเปล่าที่เราแบบ
ตัวเดียว เพื่อนมันจะมาสับคนเดียววะเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้คือตี้แบบตี้ซิ่งอ่ะหมายว่ามันจะเป็นตี้เศษตี้ซิ่งอ่ะ
อ้าว เออ
พวกพวกไม่ฟูตี้ไอ้พวกเนี้ย
ชื่ออะไร โอ้โห
โหของฟาร์มล้วนๆเลยอ่ะ
<laughs>
มีเมนบอร์ดกับ thermal เหลือสองอันแสนหนึ่ง
เอาเอาเมนบอร์ดนะเอามาละเมนบอร์ด
เฮ้ยเฮียกูหนักอีกแล้ว ทิ้งอันนี้ก่อน หนักเรื่องอะไรวะ Hacksaw เหรอ <laughs> อันเนี้ยเก็บไปได้หนักมันจะมีตี้หนึ่งที่เป็นตี้ที่แบบตี้สุ่มแบบเศษสองคนอะไรเงี้ย ตี้นั่นคือตี้เนี้ยแหละ มันน็อกปุ๊บมันออกเลยอ่ะมันไม่ได้โดนตอนแรกมันมันไอ้นี่เฮ้ย safe เปิดได้เปิดเลย
เดี๋ยวไปเปิดเลยเออโห
สับให้ด้วยเหมียวสับให้ด้วย
ผมอยู่ข้างหลังสุดเลย
เดี๋ยวผมสับให้เดี๋ยวผมสับให้ เนี่ยเสียงใครเดินวะ
เฮ้ย ขอซ่อมก่อนได้ปะ
อ่ะเอาไปไป
อุ้ย
บนบนบนสองตัว
โอ้โหเย้ย
สองตัวสองตัวท้ายสองตัวท้ายค่อยๆเล่นคุณภูมิ
ติด
หาหาทางวิ่งวิ่งเข้าไปตึกก่อนวิ่งเข้าไปตึกให้ได้ก่อนเออวิ่งเข้าไปตึกก่อน ซ้ายเข้าไปก่อนซ้ายเข้าไปก่อนเอออย่าอยู่อย่างนี้
ว่าอยู่ได้ยินเสียงตั้งนาน
เออตรงนั้นตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่น
มันเล่นเนี่ย
โอ้ยสวยแล้วขึ้นขึ้นซ้ายไปเลยขึ้นซ้ายไปเลย
สวยสวย
แล้วหนึ่งหนึ่งกับมัน
กากกากตัวนั้นเป็นกาก
เออมันปืนกาก
ติกอะ
เอาให้พร้อมเอาให้พร้อม มันอยู่ขวาตรงนั้นอะตรงตะแกรงหมดเลยฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อน
โล่เหรอ
โลโลโล
นะ
สู้ได้สู้ได้
เว้นเว้นระยะดีๆคุณภูมิระวังระวังมันไอ้นี่เปิดแล้วเฮ้ยมันชุบอยู่ชุบอยู่
สกิลใส่ โอ้ยเหี้ย
สวยครับ
ผมได้ยินเสียงตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยกระเหมียวอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ดีไม่ใช่กู
ไอ้
โอ้ยอะไรกำลังยืนเก็บอันนี้อยู่
แล้วแม่งไม่ยิงคนเปิด safe ตัวแรกไอ้เหี้ยยิงตัวหลังงงอ่ะ
Nothing finding guess.
อันนี้คือเคลียร์ทั้งห้องของแท้ละ
Quiet. I'll fix you up in no time.
เฮียมึงทุบอย่างนั้นเลย
ผมก็ว่าอยู่เว้ยที่มันได้ยินเสียงตั้งนานแล้วมันไม่มีบอทอะ
นี่ไก่จัด
คือมันได้ยินเสียงตั้งแต่ตอนที่ไอ้ไวรอนวิ่งอะจำได้ปะ ไอ้เหี้ย
ว่าทำไมลงไหวเฮ้ยผมดับเกาะพอดีไว้ยพี่
กรอบผมกรอบอะ กรอบมากๆอะ
นี่ไงตอนที่เราเก็บของใช่ปะแล้วผมก็ได้เสียงคนเดินไอ้ของของไอ้ตรง slope อะที่เราเล่น slope กันอะ ผมเอะใจแต่ตรงนี้แล้ว
แก๊งนี้ผมผมก็ไม่ได้ยินอะไรเลยอะคือถ้ามันถ้ามันอีกคนหนึ่งที่มาเนี่ยที่มาด้วยกันนะเป็นเพื่อนกันอะผมว่าเราตายหมดอะสามคนอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ตัดไปหนึ่ง
ไอ้นี่ก็แล้วก็เอ้ยเพื่อนมารีบมาดักหน่อยเร็วอย่างเงี้ยเพื่อนเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยนั่นตายเลยน่าจะร้อนอะ <laughs> รูปนี้ต้องเช็คข้างบนก่อนละรอบหน้า หล่อนแน่นอนเลยครับเนี่ย
โอ้ หล่อนจ้าดเลยครับผม มีเนี่ย
ต้องยิงครับ บอทเยอะมาก
อันนั้นมันยิงใช่ป่ะตะกี้อ่ะ
นะมามาบอทบอท มีมีมีตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกอะ
คอ
ผมปามีดนะตะกี้
อยู่ไหนอะ
ออกซ้ายแล้วออกซ้ายใต้ดิน
ข้างหลังหลังอันนี้เลยแล้วก็ออกซ้ายตัวหนึ่ง
ปลาเนี่ยได้
ตรงนี้ปีน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตรงนี้ปีนไม่ได้เหรอ
เนี่ยไม่มี
ล้ม อืมชุดฟ้าไอ้เหี้ย
ฟ้าเลยเหรอ
เฮ้ยคีย์การ์ดดีกว่าวะ
อืมชุดฟ้า
โอ้โหเกาะโอ้โหเฮ้ยเสียดาย
อะไรไปเตอร์มาวะเท่าไหร่วะเนี่ย สี่แสน
ไปซีโอกันเถอะ
คือคีย์การ์ดมามันเปิดได้กี่รอบสี่สิบรอบเหรอ
ยี่สิบรอบ
ยี่สิบ
อ๋อรอบละสองใช่ไหมถ้าเป็น easy รอบละหนึ่ง
ใช่ ใช่
เป็นท่านหนึ่งตี้
ผมว่าเปิด easy คุ้มกว่านะเว้ย มัน easy ของคนส่วนใหญ่ได้เพชรจาก easy ทั้งนั้นเลย
แต่มันแมปนี้ไม่มี easy เลย
อ๋อเหรอ
ใช่มีได้ไงอะไม่มี
ไม่รู้ไม่เคยเปิดเลยหมดเลย
อุ้ย อุ้ยเทียวมาแล้ว
เฮ้ยวัดกันอยู่วัดกันอยู่
ได้เล่นแล้วเว้ยได้เล่นแล้วเว้ย
กินยานะ สายวิ่งปะเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไง
นี่ไง ไอ้ก็ก็ เกาะสี่บวกสาม
แทบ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  แทบค้างไว้ครับแทบค้างไว้
ไปให้ไปให้ ออกซ้ายตัวหนึ่งออกขวาตัวหนึ่งนั่นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปก่อนนะ มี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  ต้องสโมกขวาปิดซ้าย อ๋อไม่มีนะมันโดนใครวะ
โดน
เฮ้ย
อ๋อ
บอทข้างบน
โอ้ย
อ้าวบอทนั้นมาได้ไงอะ
เฮ้ย มันวิ่งผ่านบอทไปเหรอ
อืม
ใช่พี่
โห
ตอนนี้มันคิวดัง
เกม
โอ้โห
ดัง
กูคิดว่าเซ็ตทองไอ้เหี้ยไม่ใช่
หมวกสิบสองอ่ะเอาหมวกสิบสองลงอ่ะ
เอาว่ะ
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ อ๋อ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ เราว่าเดี๋ยวมาดูของ มันไปแล้ว ไม่กลับมาแล้ว
ห้องนี่เปล่า ซี โอ เปล่า มีมีเสียงห้อง
ไม่เอาปิด
ซี โอ มันอ้วนด้วยนะ
เนี่ยอ้วนอ่ะ
ตกมันนะครับ เดี๋ยวรีเซ็ตกันนะ
Watch out for the flash.
เดี๋ยวก่อนเข้าต้องมีต้องเก็บมีดใบแถบอันหนึ่ง
เฮ้ยมีคนตายมีคนตายอ่ะมีคนตายอ่ะ
เหลือข้างในตัวท้ายเปล่า
ให้เหมียวอันตีอ่ะ
ระวังเตียงหน้ามันโดนเตียงหน้ายิงมาปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยนี่อะไรเฮ้ยโซนิกเนี่ย
อ่า
อ้าว
โดนบอดฆ่าแน่เลยผมว่า
<laughs> โหสภาพเนี่ยโดน
ได้โดนบอดฆ่า ที่ดูหน้ามันดิ
ขอยาแล้วกัน
โอ้ยเยอะสงสารวะ
เพื่อนตัวท้ายอยู่ข้างในนะ เพื่อนไปไหนวะ
เรารอดหนึ่งวัน
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
สองตัวเกาะสาม แพ็คคอกับ
เกาะสาม
ดีบุ๊บ
สุนม่วงพอ
Flashing drone out.
บันไดพี่
เอ้ามีหอได้ไงวะ ตามเลยนะ
ไม่มี
ไม่เหมือนได้เสียงคนชุบกันเลยวะ
เป็นป่ะอันเนี้ย
หนีเหรอ
เนี่ยมีหอ ไงไปข้างนอกอ่ะ ไอ้เจอถังน้ำมัน <laughs> ดรอปอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยอยู่ผม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตายวะ หัวแตกตัวนึงหัวแตกตัวนึงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอยู่อย่างนี้เลยอีกตัวนึงให้คอให้คอสวย
สมองนะทุบนะสมองทุบนะ
นี่แหละนี่แหละสองตัวที่เจอ โหแตกทั้งตัวเลยเฮีย
เออ
เจอถังน้ำมันเหรอขอของเต็มบ้างดิ
แต่ใครวิ่งมา
เฮ้ยหลัง แถบไปละ มันติดค้างไว้นะ
มันมาจากซ้าย
ไม่เจอไม่เจอ ขอซ่อมตัว
อุ้ย บันไดบันได
อ่ะโอเคโอเคกลับมาก่อนกลับมาก่อน บันไดทำไมนี่ โซนิกไม่เจอบันไดไหนวะ
บันไดที่เราโดดลงมากันอะ
เฮ้ยเฮียมันยิงผมโดนเนี่ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ตาดีหรอ
นี่แค่เหรออีสัตว์
นี่อ่ะเอ้ย
ตาดีหรอแล้วกูเพิ่งซ่อมมา <laughs> มีอะไรเล่นแล้ว ยิงไปกี่ตี้ละหนึ่งตี้เวสเกต ที่ที่สอง
ทีโอ
ซี โอ ที่สาม เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ซีโอขาดหนึ่งเลยนะไม่ครบ
ไอ้สองตัวไอ้สองตัวที่ปาดผมนี่ไว้เลยปะตอนยิงอะ
ไว้เลยครับ
ไวเลย
และไอ้นี่คือใครอะ
ไอ้นี่ป่ะ
แล้วก็ไวเลย
ไอ้นี่เพื่อนมันป่ะเพื่อนในคอมบอลป่ะ
ถังน้ำมันแดงเหรอได้อะ
ใช่ใช่ <coughs> วางอยู่ตรงนั้นอะที่
เอ็ดลู แท่นนั้นนะ
ใช่
ขอถังน้ำมันดุกดิกเลย
อ้าว
รอตายเอ้ยโดนซ้ำ
โอ้ยยิ้มเลย
<laughs>
แล้วเราก็พี่ก็แกล้งจอฟ้าผมก็แกล้งแบบโดนดึง
<laughs>
ตอนดำแล้วก็กลับมา
<laughs>
เหลือนเต็มบบ เหลือนของแบบเต็มระบบระวังอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ
แล้วใครยิงวะ
เออเสียงปืนนะ
ผมสแกนก็ไม่เจอนะ ผมหันขึ้นไปสองรอบไม่เจอ
ไม่ยิงแล้วก็วิ่งเลย
เห็นแล้ว
เห็นเจอของดงของแดงบ้างนะ
ไอ้โน้ตบุ๊กอะโน้ตบุ๊กสี่ล้านอะ
ฝั่งฝั่งนี้น่าจะมีอัน
อ๋อ อย่าปล่อยใจนะครับ
โด มีเสียงคนเดินตรงนี้ป่ะ
ต่อ
ไหน
ได้ยินได้ยินผมได้ยิน
ตรงไหนมามามา
นี่นี่นี่ปิงไปแล้วเด็กอะ อย่านะไอ้สัตว์ ตีถูนะ
แฟดเข้าไป
นั่นไงโดน นี่เลยว่ะ
ลูน่า
แกน เฮ้ยลูน่านี่ไม่น่าใช่คนเดียวเนี่ยอยู่นี่นี่ลูน่าสแกนมาจากม้าเขียว
Move to this place.
มีหลายตัว ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง อุ้ย อยู่ในซ่องซ่องซ่องนี้ตัวหนึ่ง
อะไร
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งตัวเดียว
ตัวนี้ตัวท้ายนี่ตัวท้ายนี่
ผมผมเจ็บเจ็บ โอ้ย เหี้ยกูเกือบตายสัตว์
อยู่ครบตีด้วยนะ
ดีนะได้ยินเสียงกึกนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่งั้นกูแตกแน่สัตว์ของกู
I won't leave you behind.
ไอ้รูนี้ผมโดนสามรอบแล้วแหละไอ้เหี้ยมันไม่มันหลบมุมแล้วมันพีคขึ้นมาไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวนี้ดูสองช่อง
<laughs> สองช่องเหรอ
ตีสองช่อง
อ่ะสิบวินะ
อันนะสับใหม่เหรอ
ได้ได้
ของไม่ค่อยดีแต่มีปืนอ่ะเอาไปเล่นได้อ่ะ
ไอ้หมอนี่ถือสไนอย่างเดียวเลยอะ
ผมได้ยินเสียงวิ่งกึกนึงอ่ะโอ้โห จากเปิดเอา
ซาลาเฮตาอุริกามานา
เอายานะผมเอายานะตามมาสุด
อ้าว เฮ้ยของฉัน
อะไร
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
มาคืนมาคืนก็ดีทีสิบสองทับร้อย
ผมมีเกาะจี
อันไหน
ที อาร์ หนึ่งร้อย
อันไหนคุ้มกัน
คนละเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เออที่ได้ไปแล้วไงตาที่แล้วอ่ะก็ติดแท่น
สามล้าน สามล้าน
โอ้โหได้สองอันเหมียวได้เหมียวเท่าไหร่ละ
ได้สามล้าน
ล้านหกสองล้านหก
อ๋อทองแดงสองชิ้น
โอ้โหแต่ละคน
ได้ได้เพชรคลิปนี้ก็แบบไม่ลง มูลค่าขึ้นสิบสามล้านงงเลยเอาไป
โอ้โห
<laughs> ตอมตอม
เก็บไม่ได้อยู่นะอยากรู้เหมือนกัน
ตอม <laughs> เหี้ยเลย
ถูก